ลูกค้าห่วงใยไรเดอร์เอาเสื้อกันฝนให้ คนมองกันทุกแยกไฟแดง พีคสุดคือตอนถอดหมวก มีไวรัลใหม่อีกแล้วล่ะครับ เมื่อไรเดอร์หนุ่มได้โพสต์คลิปใน TikTok ว่า ตนเองนั้นได้ไปส่งอาหารให้กับลูกค้าในวันฝนตก ลูกค้าเป็นห่วงกลัวไรเดอร์เปียกฝนก็เลย จัดให้เสื้อกันฝนมาด้วย แต่คาดว่าน่าจะเป็นเสื้อของลูกเพราะว่าสีชมพูหวานแหวว แถมมีรูปของเอลซ่ากับอันนาจากเรื่อง Frozen ด้วยทำให้ประชาชนรอบข้างมองกันทุกแยกไฟแดง โดยไรเดอร์หนุ่มได้โพสต์ข้อความในคลิปดังกล่าวว่า ขอบคุณลูกค้าที่เป็นห่วง Grab ตัวน้อยๆนะครับ ขับ Grab วิถีคนขับ Grab Grab Food ลูกค้าน่ารักมาก โดยหนุ่มไรเดอร์คนนี้เป็นสายคอนเทนต์ มักจะมีเรื่องราวฮาๆน่ารักน่ารักมาสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ติดตามเสมอ โดยในคลิปล่าสุดเจ้าตัวพูดว่าลูกค้าให้เสื้อกันฝนมา ฝนตกเป็นห่วงพี่ไรเดอร์ ขอบคุณลูกค้าที่เป็นห่วงมากเลยนะครับ ของลูกไหมเนี่ย น่าจะเป็นของลูกแหละ ก็น่ารักดี ขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับ เนี่ยยังไม่ถอดหมวกกันน็อกนะ ถ้าถอดหมวกแล้วก็อนุญาตโชว์เลยละกัน เป็นไงล่ะ นี่คือติดไฟแดงตรงไหนมองกูทุกแยก เด่นนะเด่นไปเลย พอชาวเน็ตเห็นคลิปก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างสนุกสนาน บางก็เรียกว่าฟู้ดเอลซ่ามาแล้ว บางก็บอกว่าต้องร้องเพลง Let It Go ระหว่างขับด้วยนะ ขอขอบคุณสยามนิวส์